แล้วจะเอายังไงวะไอ้เรื่อง8 ปีคุณประยุทธ์เนี่ยนะ ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะ
<laughs> โอ้นะเห็นข่าวนี้แล้วก็ฮ่า พี่วีรบุรุษนาเกลือ <laughs> บอกผมพร้อมเป็นนายก <laughs> โอ้ยลูกพรรคแกมีกี่คนเนี่ย นะครับ <laughs> นะ ลูกพรรคแกมีแค่นี้ก็ยังอยากเป็นนายกมีแค่เท่าไหร่ 5-6 คนปะ เสรีรวมไทยเนี่ย นะครับ แกนะก็ซัดลุงตู่นะบอก มันเข้าใจยากอะไรนักหนาว่ากับไอ้แค่นายก8 ปีเนี่ย มันเข้าใจยากตรงไหนวะนะ นะครับตีมึนอีกแล้วตีมึนอีกแล้วไปตัดสินก่อนศาลอีกแล้ว นะครับ คือคนไอ้พวกฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็จะตีมึนอย่างเงี้ยแหละบอก8 ปีก็8 ปีอ่ะ พอแล้ว8 ปี8 ปี ไม่ฟังอีลาค่าอีลมไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะ ฟังศาลบ้างนะครับฟังศาลบ้างเดี๋ยวศาลก็ตัดสิน แล้วก็เคารพศาลหน่อยนะครับไม่ใช่ศาลตัดสินแล้วก็ โวยวายออกลูกไม่ยอมแพ้ออกลูกอะไร นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วจะใกล้จะ24แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาต้องตัดสินก่อน24ป่ะหรือว่ายังไง นะฮะ มันก็เป็นได้หมดแหละครับนายกอ่ะ ถามถึงว่าเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกได้ไหมก็เป็นได้แหละ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าขนาดอีอุ๊งอิ๊งยังเป็นได้อะ ไอปูยังเป็นบ้าอย่างเงี้ย ใครก็เป็นนายกได้หมดแหละ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสมมติถ้าลุงตู่เนี่ยนะ หมดสมมติศาลตัดสินให้หมดครบ8 ปีนะ ก็เดี๋ยวพลเอก เดี๋ยวป้อมเดี๋ยวบิ๊กป้อมเข้ามาเป็นรักษาการแทน นะครับแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปก็ได้เลือกแคนดิเดตนายกซึ่งมีเขามีเสนอชื่อไว้ก็มีเสี่ยหนู มี อะไรอะไอ้นั่นอะ อะไรวะไอ้ ประชาธิปัตย์อะไอ้นั่นอะไอ้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อซะงั้น นะอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ แล้วก็มี ของเพื่อไทยนี่ก็เสนอหญิงหน่อยมีชัชชาติแล้วก็มี ใครคนจะไม่ได้ นะ นั่นแหละก็มีอยู่ 4-5 คนนี่แหละที่จะมาเสนอเป็นนายกถ้าลุงตู่หลุดจริงๆอะนะ แต่ถ้าสภานี่เขาโหวตกันไม่ได้เลือกกันไม่ได้สักทีสวก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเสนอชื่อคนนอก นะครับ ชื่อคนนอกจะเป็นใครอ่ะ ถ้าไม่ใช่บิ๊กป้อมอ่ะใช่ไหม หรือจะเอาใครมาเป็นนายกคนนอก นึกไม่ออกอ่ะใครจะมาเป็นนายกตอนนี้นึกไม่ออกจริงๆนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าฝ่ายค้านออกมาดิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยแอดมินมองเลยว่า เขาคงรู้แล้วแหละไอ้พวกฝ่ายค้านมันรู้ครับแต่มันแกล้งไม่รู้ นะมันตีเขาเรียกว่าตีปลาหน้าไซไว้ก่อน ออกตัวแรงไว้ก่อน เพราะมันรู้ นะครับพอรู้ว่าถ้าเกิดว่า อยู่ต่อได้เนี่ยมันจะได้ปลุกปั่นต่อ มันจะได้หาเรื่อง ด่าต่อแค่นั้นเองฮะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกครับ นะ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าก็ต้องตีความตามรัฐธรรมนูญนะ นะตีความว่าตามรัฐธรรมนูญว่ารัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งและมีการลงปรมาภิไธย โดยในหลวงนะครับซึ่งคสช.ก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคสช.ก็ไม่ได้มาจาก แล้วก็ไม่ได้แต่งตั้ง ลงปรมาภิไธยโดยในหลวง ก็ไม่ได้รับรองอ่ะก็เป็นหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น ไม่อยู่ในสถานะนายก แต่เป็นสถานะ หัวหน้าคณะคสช.นะฮะ ซึ่ง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะมันไม่เป็นอย่างอื่นไม่ได้แอดมินว่า นะครับ มันจะเป็นนายกได้ยังไงอ่ะใช่ไหมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งใช่ไหม มันเป็นหัวหน้าคสช.อ่ะมันไม่ใช่นายกอ่ะ นะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ